สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigboythgamer ด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในสร้างเมืองป่วน อี พี ห้า นะผมก็อยู่ที่บ้านผมเองนะ ก็ไม่มีใครเลยนะผมก็จะมี player นะผมก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะผมกำลังสร้างคอนโดก่อนเราก็จะไปทำ mission นะผม mission ไปการไปสร้างคอนโดนะผมอย่างที่ทุกคนเห็นนะผมก็เออคอนโดโคตรใหญ่เลยนะผม ตอนนี้ก็เริ่มจะสร้างสมบูรณ์แล้ว วันนี้เราก็อยู่กับบ๊อบชาวไร่นะผมกำลังสร้างอยู่ชั้นที่แบบว่าเกือบจะจุดสูงสุดของเมืองแล้วนะผม ทักทายคนดูหน่อยครับ พี่บ๊อบชาวไร่
ท่านผู้ชมทุกคน ผมบ๊อบเอง
<laughs> บ๊อบเขาเป็นชาวเออคนเจ้าของฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในเมืองแล้วนะผม ก็แบบยังไงอะ คือเป็นฟาร์มที่แบบว่ามีเกือบทุกอย่างเลยนะผมที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกษตรนะผม จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะได้ ได้ สถิติสถิตินี้ไปครอบครองนะผมเจ้าเจ้าของฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนะผม ในกรุงมหาชัยด้วยนะ เออแล้วก็มาช่วยเขาสร้างคอนโดนะผมที่คอนโดอันนี้ความจริงแล้วมีเราไม่ได้เป็นคนคิดจะสร้างหรอกครับแต่คอนโดนี่เป็น สิ่งที่แบบว่าคนเขาสร้างแล้วคือสัญญาไว้แล้วคือยังสร้างไม่เสร็จนะผมก็เลยเราก็เลยต้องมาเก็บงานพวกนี้ให้หมดซะอย่างเช่นอย่างที่ทุกคนเห็นเราก็มองไปข้างล่างนะผมก็ จะมีทุกคนจะเห็นห้างที่อยู่ข้างหน้าพวกเราใช่ไหมครับครับผมก็ห้างที่อยู่ข้างล่างผมเนี่ยที่อยู่ข้างหน้าพวกเราเนี่ยคือ คือเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่ทำทางซึ่งเราก็ต้องมาเก็บงานซึ่งงานนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ส่วนเอ่อตึก solution เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยเหลือแค่ตกแต่งข้างในแล้วก็ ฝั่งตะวันออกที่อยู่ฝั่งนู่นเลยนะผมก็เดี๋ยวเราค่อยทำนะผมเราก็มาทำคอนโดก่อนดีกว่า ถ้าเราทำเสร็จเราก็ค่อยเก็บงานไปทำตะวันออก ซึ่งตอนนี้ตะวันออกเราก็ได้ทำการเอ่อ ทำการ วางระเบิดเรียบร้อยนะผม วางระเบิด วางระเบิดขุดขุดคลองเรียบร้อยแล้วนะผมทำเมื่อคืนนี้ก็จะทำจะจะแบบเมื่อยมือเลยนะผมก็ แบบยังไงอะ คือเราใช้เวลาทั้งหมดเกือบประมาณสองชั่วโมงครึ่งในการทำคลองนะผม ซึ่งแอดก็ทำการอัดวิดีโอนั้นเก็บไว้ด้วยแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็ลง Discord ไว้เรียบร้อยแล้วนะผมเดี๋ยวแอดก็จะเปิดให้ทุกคนดูนะผม ถอยถอย ไปไปไปสร้างเรือนจำก่อนเลยคุณ แอดต้องการคนบริหารเรือนจำ ก็นั่นแหละครับผมก็คลิปที่เราได้ทำการขุดคลองนะผมคือก็ แบบว่า ใช้ระเบิด โดยเฉพาะ Respawn Anchor นะผมความคิดนี้ใช้โดยเนลนะผม เราก็ไม่ได้ใช้ ที เอ็น ที เหมือนสมัยก่อนแล้วเพราะว่าสมัยก่อนเรายังไม่มี Respawn Anchor เราก็มีแต่ End Crystal กับ ที เอ็น ที Only นะ แต่ว่า ที เอ็น ที ข้อเสียคือมันจะกระจุยเพราะฉะนั้น มีโอกาสที่ว่าระเบิดจะทำให้ไปโดนสิ่งของที่อยู่รอบๆทางด้วย นั่นแหละคือสาเหตุทำไมเราถึงต้อง ต้องเลิกใช้ ที เอ็น ที แล้วมาใช้ End Crystal กับ Respawn Anchor นะผม แล้วตอนนี้เราก็ได้มาถึง จุดสูงสุดของคอนโดแล้วนะครับท่านผู้ชม สูงที่สุดในเมืองนี้แล้ว ไม่มีตึกไหนสูงเท่าตึกนี้แล้ว มองไปข้างฟ้าเราก็เห็นสถานีรถไฟตึกโซลูชันแล้วก็อนุสาวรีย์ชัยที่อยู่ข้างหน้าเรา แล้วก็
อย่าเพิ่งดีใจไป
บาร์แนท อืม อืม
เพราะมันยังไม่เสร็จ
ใช่ เรายังไม่ตกแต่งข้างใน เราต้องไปตกแต่งข้างในต่อแล้วท่านผู้ชม โอเคเราก็สร้างชั้นบนเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็ตัดมาแล้วผมแล้วเราเออ ใครอยู่ที่กระจกอะ <laughs>
เออรู้เออรู้
เออเออกินขนมปังอยู่เฮ้ย เฮ้ย โอเค
เบาหวานขึ้นแน่เราอ่ะ
เฮ้ย กินกกินขนมปังอยู่ที่หน้ากระจกได้ไงเนี่ย เออต่อไปครับผู้ชมเราก็ทำข้างในต่อนะครับผม
เบาหวาน
เราต้องไป ลงลงไปหาบ๊อบชาวไร่ไปไปเก็บรายละเอียดก่อน
ตอนนี้กำลังวางผนัง
ใช่ วางเพดานใช่ไหมพี่ เอื้อ
แอะ ไม่น่าเลย ไม่น่าดูทางต้องดูทางให้ดีก่อนแล้วกัน ไม่น่าเลย
เออ <laughs>
ถึงไหนแล้วเนี่ย ถึงไหนแล้วเนี่ย
เออเราพี่วางเพดานไว้ตรงเนี้ยพี่ตรงเนี้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออ
แล้วก็ ยังไงต่อ ไอ้ตรงที่ตรงนี้ต้องทำกระจกนะพี่
เออก็คอนโดมันก็ต้องเป็นกระจกอะ
หนึ่งสองเออจริง ขอมากระจก
เดี๋ยวนะ ที่เป็นแร่เออ เออ brick เนี่ย stone brick เนี่ย คือมันเป็นแค่เนื้อในใช่ไหมเนื้อนอกเราต้องปูแร่ควอตซ์ไปอีกใช่ไหมให้มันเป็นสีขาว
โอ้เพื่อนแบตหมด
น่าจะใช่พื้น
เออเออเออ
ไม่เป็นไรหรอกพี่เราเราใช้เป็นเราใช้เป็น stone brick นั่นแหละดีแล้ว ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็คุณเนลได้ leave the game เรียบร้อย
นี่ Leave the game.
ท่านนิว ได้ปรมาจารย์เราได้
Rest in peace.
Rest in Peace อ้าว หนึ่ง สอง หนึ่งสอง โอเคเรียบร้อย เราก็จะวางลงมาชั้นล่างเลยนะผม สี่โอเค
ใช่
แล้วก็ ลง
ตอนแรกมี player เยอะแยะทำไมตอนนี้เหลือแค่สองคน
player รู้สึกเหมือนว่า น่าจะไปเล่นเกมอื่นกันแล้วล่ะดูจากสภาพแล้ว
เออ
โอเค ก็โอ้วางกระจกเสร็จละ
ใช่
A few moments later.
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะผมก็เป็นคลิปสั้นๆนะผมทำคอนโดนะผมก็ในสร้างเมืองบท อี พี ห้านะผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็แบบ ก็ลงไปเรื่อยๆนะผมก็ ก็ขอให้หวังว่าเราจะได้ไปถึงร้อย sub ไวๆนะผมก็สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปผมด้วยนะผมผมจะได้ไปร้อย sub ไปไว ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะผมบ๊ายบาย